ค่ะวันนี้นะคะ เดินทางตรงมาจากกำแพงเพชรเลยค่ะ มาส่งสมุนไพรเห็ดหลินจือแล้วก็ยาสีฟันของเรานะคะ ก็คือมาส่งที่ ข้างๆสถาบันกัลยาราชนครินทร์ที่พิมเคยทำงานอยู่นะคะ ซึ่งน้องเขามีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ กินเห็ดหลินจือควบคู่ คือมีปัญหาเรื่อง มะเร็งในมดลูกเนาะแล้วน้องก็ได้ตัดออกไปแล้ว แล้วก็ กินเห็ดของเราควบคู่ด้วย ตอนนี้สุขภาพเป็นปกติแล้วนะคะ จากที่ว่าให้คีโมเก้าครั้ง แล้วก็ฉายแสงยี่สิบห้าครั้งนะคะ แล้วตอนนี้น้องก็กินต่อเนื่อง แล้วไปเช็คแล้วโอเค ไม่มีเชื้อแล้วนะคะ แล้วผลที่ได้ตรงนี้แม่ก็อยากดูแลสุขภาพนะคะ แม่ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะคะ แต่อยากดูแลสุขภาพ ก็แม่ก็มามาทานเห็ดหลินจือของเราด้วย วันนี้เราก็ภูมิใจอย่างมากเลยนะคะอ่าคุณแม่ชื่ออะไรนะคะแม่
พะเยาโตมรจ้ะ
อ๋อน่ะคุณแม่พะเยาตัวมอนนะคะ ก็เห็นว่าลูกกินแล้วดีเนาะแม่ก็อยากดูแลสุขภาพ ก็หันมากินเห็ดหลินจือของเรานะวันนี้ก็สองโปรนะคะจัดโปรพิเศษให้สิบสี่ชุดนะคะหกแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องก็สั่งยาสีฟันมาอีกสามหลอด นะคะ ถ้าท่านใดนะมีปัญหาสุขภาพ อยากดูแลสุขภาพ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่พิมนิพานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ แปด เก้า ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ